ไอ้ว่าหมอนใบเดียวก็อยู่ได้เอ้า
ฮันนะ
<laughs> ไอรินแฝดน้อง
จ้าเอ๋
ค่ะ
อยู่ไหนนะเอา
เอ้ยอยู่กับตากับยายกันเหรอคะ
ว้า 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 เอ๊ะน้องลินอยู่ไหนนะหมอนบังไว้หมอนบังไว้ เอ๊ะน้องลินอยู่ไหนนะ จ๊ะ จ๊ะเออ เอ๊ะน้องลินเอ้า
ไอ้ว่า
เอ้า เอ้า จ๊ะเอ๋ เอ้า ยายคนนี้เหรอ อ้าวแล้วยายคนนี้ล่ะ อืมอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะอยู่ไหนนะ เอา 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 เว้ย เอ๊ะอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋ ว้า เว้ย เมื่อย กูหยอกกันเลย
<laughs> ไอ้ว่า
เว้ย
ไปไหนล่ะลูกนะ
เว้ย
เล่นกับยายก่อนเล่นกับยายก่อน เอาแล้วไอ้ว่าไอรินหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว
ลีนเล่นคนเดียวได้นะ
ว่าจ้า ชอบหมอนใบเดียวไม่ไปไหนเลยเลยลูก
<laughs> ลินลินอยู่ไหนวะ
หืม ไม่ไปไหนเลยเหรอคะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ตาตาถ่ายคลิปให้พ่อพ่อแม่ดูก่อน ตื่นนอนแล้ว
บู
ขอเสียงหัวเราะเลยใครยิ้มหวานยิ้มหวาน ลินจ๋า
นี่เธอขาเธอถึงตรงนี้แล้วเหรอ เธอไม่เข็นแล้วเหรอเธอเอาขามาตรงนี้แล้วเหรอดู ดึงอีกแล้วไปดึงเสื้อยายอีกแล้ว
มาลูก
มันไหนลูก
เล่นกับยายเราไม่เล่นกับยายเรานี่
มาเล่นทางนี้ลูกตรงนั้นมันรก
ชื่อ อาชื่ออาเอ อาจะ เอ้ย
ได้ เอ๊ะน้องลินอยู่ไหนนะเอา เอา เอา
เล่นกับยายกับลูก
ยายไปนอนได้ไหม
อืมนี่จ้ะ
จ๊ะเอ๋
เอาของไอวาขึ้นมายาย เออ เออ มาเอาแล้วมาเอาเองนะเห็นไหมเออยายไม่ยอมคืนให้หนู ของเล่นเยอะแยะมีไม่เล่นครับ เรียนหมอนคนละหน่วยกับพ่อ นี่ล่ะ อีหลายลิ้น อีหลายว่า
แล้วอันกระบะข้างหลังมันหายไปไหน
อันนี้คันคันคันนี้บ่มีมีแต่คันนั้น จ้าค่ะค่ะตาอยู่นี่เหรอลูก จะเล่นกับยายยังจะห่วงตาอีกตาก็อยู่นี่แหละ
ลิ้น
ไอ้ว่าอยู่ไหนเอ่ย ไอ้ลิ้น เอาไอ้ว่า อาจ๋า
ยายคนนี้แรงดี
ไอ้ว่า
เบิ่งขาหน่อยๆมันดูขาหน่อยๆมันดูพอนพอนพอน
ตัวน้อยแต่ว่าแข็งแรงเลยครับพี่น้อง ค่ะ
พอนพอน
ไอ้ลิ้นเล่นกับเอี้ยเล่นกับเอี้ยเล่นกับไอ้ว่าน่ะ
เอา
ไปบ่เป็นบัดนี้คันว่าจังซั่น
จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋แป๊ะยิ้มน้อยเลย
<laughs>
แป๊ะยิ้มมา แป๊ะยิ้มเหรอ จ๊ะเอ๋
มางงแล้วเอา
อะ
ยายหมอนหนูไปไหน
งงหรือทำอะไรดูนาง เบ่งขี้หรือเปล่า
<laughs>
หา
หนึ่งสองสามแชะ แชะ
ทำอะไรลูก ทำอะไรคะ
ทำสมาธิเหรอ <laughs>
โอ้ท่านั่งผลเปิด ดูท่านั่งเขาซะก่อนดู
จ้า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 
พรดู
จ้าอยู่นี่แหละ
ดูท่านั่งซะก่อน
เล่นกับวาเล่นกับวา
มันเอาเท้าปีนขึ้นข้างบนน่ะ อาจารย์ อาจารย์ลิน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 อะลิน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  เอ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๋ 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 สิไปใส่ละคุณนายหน่อยนะ หนูทำอะไรลูก อุ้ยหนูนั่งจนตูดหย่อนลงขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ตูดหนูก็มาหย่อนลงว่าหนูนั่งยังไงเนี่ยทำไมมันไม่ตรงฮะ นั่งหย่อนก้นขนาดนี้เลยป้าพรดูมันเอาขาปีนขึ้นข้างบนนะ
ขยับไปขยับมาเลย
ดูดูเขาให้เอาขาถีบอันนี้นางเอาขาขึ้นข้างบน
ไอ้ว่าไอ้ว่าตรงมันนั่ง
ดูดู
ขั้นนี่
อานา อาโนโน ชอบอย่างนี้เหรอลูก อีกหน่อยก็ใช้รถถีบแล้วเนี่ย แต่ไม่ไหวซื้อแล้วเต็มห้อง ไม่ไหวซื้อแล้วนะเต็มห้อง ห้องเล็ก
ไอ้ว่าไม่ถีบแล้วเหรอคะ ได้หมอนนั่งก็ไม่ถีบเลยเหรอ
เมื่อเกิดกันคือคือพูนพูน ต้องเอามันขึ้นสูงอีกหรือเปล่าวะ
เอาขึ้นอีกได้เอาขึ้นอีกล็อกหนึ่งอ่ะ อันนี้อันนี้เอาลงต่ำสุดยังไง
ไหน
ไอ้ที่นั่งต้องเอาขึ้นอีกได้
ว้า หนูทำอะไรของหนูหนูไม่ยอมเอาขาลงเลย
<laughs>
เล่นกางเกงตัวเองเล่น
ชอบกางเกงสีนี้เหรอ เขียวเหนียวซับเหรอ เลน
แล้วว่ากางเกงอันเนี้ยของหนูสีชมพู โอ้ยมันเอาขาขึ้น
อันนี้จะพูดเก่งนะนั่น มันพูดพี่เนี่ยไอวาเนี่ย
ดูมันเอาขาปีนข้างบนเนาะ อืมแล้วขายื่นมาข้างหน้านั่น
ขา
ยืนยืน
ต้องให้ยืนนะลูกเอ
เออ
อนั่นแหละค่ะโอ้เก่ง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 
ขี้เกียจเป็นนิดนึง <laughs>
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่เจอกันคลิปหน้านะคะ
ยืนค่ะ
หนึ่งสองสามแชร์ยิ้ม
อ่ะยิ้มจ้ะ ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานยิ้มหวานให้พ่อพ่อแม่ดูก่อนไอ้วา ว่าคะไอ้วาหนึ่งสองสามแชร์
ยิ้มหวานค่ะ
หนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานสิเลย
ไอรินหนึ่งสองสามแชร์
จ้าเอ